สมโภชอุดรธานีสวัสดีครับครับวันนี้จะพามาเบิ่งรถในร้านของเฮานะครับร้านของเฮาตั้งอยู่ทางออกอุดรไปหนองบัวนะครับอยู่ติดกับบิ๊กซีตำบลนาดีนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งรถพร้อมๆกันเลยนะครับ ครับมาเบิ่งรถคันแรกกันเลยนะครับคันนี้เป็นนิสสันนาวาร่า เอ็น พี สามร้อยออกรถศูนย์บาทผ่อนเริ่มต้นที่ หกพัน บาทเท่านั้นเองนะครับครับมาเบิ่งคันที่สองกันครับคันนี้เป็นนิสสันนาวาร่านะครับคันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าพัน บาทนะครับฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทนะครับใช้บัตรประชาชนใบเดียวนะครับครับอีกคันหนึ่งนะครับเป็นเชฟโรเลตนะครับคันนี้เอาใจสายซิ่งนะครับสำหรับวัยรุ่นนะครับหรือผู้ใดที่ต้องการรถสไตล์แบบนี้อยู่นะครับเชฟโรเลตคันนี้นะครับผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดพัน บาทนะครับออกรถศูนย์บาทคือกันครับคันนี้ครับแวะมาเบิ่งได้ที่สมโภชคาร์เซ็นเตอร์นาดีจังหวัดอุดรนะครับเด้อครับรีโวอีกหนึ่งคันครับอ่าครับตัวนี้เป็นรีโวโฉมใหม่เลยนะครับปัจจุบันเลยนะครับตัวนี้ครับใส่ล้อแม็กไห้งามๆเลยนะครับตัวนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ แปดพัน บาทนะครับครับมาครับมาเบิ่งรถเก๋งกันครับอันนี้สต็อกรถเก๋งเฮากับมีนะครับที่สมโภชนาดีนะครับจังหวัดอุดรธานีครับเดี๋ยวชมรถไปพร้อมๆกันเลยครับ ครับยาริส สวิฟนะครับ นิสสันมาร์ชครับแล้วก็นิสสันโนตนะครับ ก็ผ่อนเริ่มต้นที่ ห้าพัน บาทนะครับ ออกรถศูนย์บาทนะครับฟรีดาวน์ฟรีทุกค่าใช้จ่ายออกรถใช้บัตรประชาชนใบเดียวโหลดแอปกรอกข้อมูลรู้ผลภายใน สิบ นาที